โรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตจัดแข่งขันกีฬาภายในครั้งที่ สิบสี่ ตามโครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตกีฬากลุ่มครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามโครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดณสนามโรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไกลวุฒิคุมบานเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายโอภาสชอบดีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายวิโรจน์ตันติวิริยาพรผู้อำนวยการโรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตนายอรุณโซลอดนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูอาจารย์นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะผู้บริหารครูอาจารย์นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนผู้ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตหรือกีฬากลุ่มซี่ตามโครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องและได้เห็นความพร้อมเพรียงของทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือรวมแรงรวมใจกันอย่างดียิ่งการจัดการแข่งขันกีฬาเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเป็นการรวมรณรงค์ให้เยาวชนไทยรุ่นใหม่หันมาสนใจทางด้านกีฬาและไม่พึ่งพายาเสพติดรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพใจไปพร้อมๆกันนอกจากนี้การแข่งขันกีฬาย่อมที่จะฝึกให้นักเรียนมีความสามัคคีความรับผิดชอบการร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนักเรียนจะได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเองทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์และสติปัญญาอีกทั้งเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนได้เล่นกีฬาตามความสามารถของตนเองดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีความยินดีที่จะให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬากลุ่มซี่ของโรงเรียนและกิจกรรมอื่นๆต่อไป